เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบหกนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
พรรคเพื่อไทยนะคะประชุมเตรียมความพร้อมหารือเลือกตั้งท้องถิ่นกทมค่ะนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนะคะเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมเลือกตั้งท้องถิ่นของทีมกทมพรรคเพื่อไทยค่ะพร้อมด้วยแกนนำพรรคในสัดส่วนของกทมโดยคุณหญิงสุดารัตน์นะคะกล่าวภายในห้องประชุมค่ะว่าสำหรับเขตที่นำเสนอผู้สมัครสกวันนี้ก็จะมีความคืบหน้าจากคณะกรรมการคัดสรรรอบที่หนึ่งทั้งนี้ทีมงานในกทมจะจัดประชุมกันทุกเดือนเพื่อปรับปรุงปัญหาเรื่องโครงสร้างและเพื่อพูดคุยกันเรื่องพรบกรุงเทพมหานครที่มีการตัดอำนาจประชาชนในบางส่วนออกไปโดยมีแนวคิดตั้งแต่คสช.ยึดอำนาจเข้ามาโดยมีการรวบอำนาจไม่ให้มีสคแล้วใช้วิธีแต่งตั้งข้าราชการประจำเข้ามาทำหน้าที่พรรคเพื่อไทยขอย้ำจุดยืนนะคะว่าต้องมีสคเพราะทุกคนเกิดจากความไว้วางใจของชาวกทมค่ะพร้อมกันนี้คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวว่าตั้งแต่การยึดอำนาจจนวันนี้ยังไม่มีการเลือกตั้งท้องถิ่นอีกคนที่ประสงค์ลงสมัครในนามของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ต้องมีความมุ่งมั่นทำงานในพื้นที่ให้หนักต้องลงพื้นที่ดูแลทุกสุขของประชาชนในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอโดยคณะกรรมการคัดสรรจะดูเรื่องนี้เป็นพิเศษเพราะทุกข์ของประชาชนคือทุกข์ของพวกเราจากนั้นในรอบที่สองจะมีการทำ primary vote ในบางเขตโดยเฉพาะสนามสกที่มีผู้ประสงค์ลงสมัครหลายคนค่ะ พลเอกประวิตรนะคะกำชับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะติดตามการขับเคลื่อนแผนแม่บทน้ำทั้งหกด้าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยที่ประชุมนะคะได้รับทราบความคืบหน้าผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทประเด็นที่ สิบเก้า การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำเชิงลุ่มน้ำการเพิ่มผลิต ผลิตภาพของน้ำทั้งระบบให้ทัดเทียมกับระดับสากลเป็นต้นจากนั้นค่ะคณะคณะอนุกรรมการนะคะได้มีการพิจารณาเห็นชอบร่างรายงานเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่ หก เพื่อเสนอไปยังคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติและ ยู เอ็น ดี พี ตามลำดับเห็นชอบแผนงานและโครงการภายใต้แผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปีและเห็นชอบแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการจัดการคุณภาพน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำกรมควบคุมมลพิษทั้งนี้นะคะพลเอกประวิตรได้กำชับสทนช.ให้ติดตามและเร่งรัดการขับเคลื่อนแผนแม่บทน้ำทั้ง หก ด้านเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของแผนแม่บทน้ำ ยี่สิบ ปีพร้อมทั้งเน้นย้ำให้กระทรวงต่างๆรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งและน้ำเสียทั้งระบบเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างจริงจังซึ่งรัฐบาลยืนยันพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนทุกพื้นที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันค่ะ ปิดท้ายที่เจ้าหน้าที่จับกุมสองสามีภรรยานะคะเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติร่วมขบวนการขนไอซ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัมค่ะ วันนี้นะคะกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้สั่งการให้พันตำรวจเอกยศวัฒน์กระจ่างวงผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงขยายผลเข้าปิดล้อมเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติที่บ้านเลขที่ แปดสี่ศูนย์ หมู่ที่สอง ตำบลเจ๊บิลัง อำเภอเมืองจังหวัดสตูลและจับกุมนายหวันเอ็นเหมปันดันอายุ สี่สิบแปด ปีและนางดานับยาหวังอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะสองสามีภรรยาพร้อมกับอาวุธปืนขนาด จุดสามแปด และกระสุน เก้า นัดยาบ้าและอุปกรณ์การเสพพร้อมทั้งสมุดบัญชีธนาคารค่ะโดยทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขนยาไอซ์ล็อตใหญ่จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัมมากับรถบรรทุก หก ล้อและถูกตำรวจสภ.พุนพินนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจับกลุ่มได้เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยทั้งสองคนนะคะยอมรับสารภาพว่าเคยขนส่งไอซ์ส่งไปยังประเทศมาเลเซียสำเร็จมาแล้ว สี่ ครั้ง แต่ละครั้งมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ และล็อตใหญ่ที่สุดก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม พลาดถูกจับกุมได้ที่สุราษฎร์ธานีสำหรับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติกลุ่มนี้เหลือเพียงแค่เอเย่นใหญ่ชาวมาเลเซียที่เป็นคนสั่งเท่านั้นที่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกุมได้ค่ะส่วนเครือข่ายที่เป็นคนไทยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมได้แล้วทั้งหมดรวม แปด คน และสองสามีภรรยาดังกล่าวนะคะเป็นสองคนสุดท้ายที่จับกุมได้และเป็นการปิดฉากขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติรายใหญ่ระดับประเทศไปได้อีกหนึ่งกลุ่มค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.